ดาวในดวงใจวันศุกร์นี้มาพบกับผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ที่โด่งดังที่สุดในเมืองไทยที่สร้างเรตติ้งถล่มทลายให้กับวงการโทรทัศน์คุณอาธรรมรัตน์ นาคสุริยะที่จะมาเผยประสบการณ์การทำงานแบบครบวงจร
สมัยอาทำช่องเจ็ดฝ่ายรายการนะมีอยู่สามคน มีอยู่สามคน
สามคน ทำอะไรบ้างคะสามคนแบ่งยังไงเอ่ย
ทำทุกรายการทำทุกรายการ
ทำทุกรายการเลย
ใช่
พร้อมความสามารถทางการใช้เสียงที่ทำให้คุณต้องอึ้ง
คุณพ่อครับวันนี้ผมพาหลานมาให้คุณพ่อได้ช่วยแนะนำอะไรบางอย่างได้ไหมครับหลานเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะคืองี้นะฮะคุณปู่ฮะผมผมมีปัญหาเรื่องเรียนนะฮะมาวันนี้มากันเต็มที่เลยนะพี่นะเออเยอะแยะเลยเนี่ยเออ
จะสนุกจุใจแค่ไหนติดตามได้ในรายการดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลขสิบที่นี่ที่เดียวค่ะ